สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูสต้นต่อท่อวันนี้ <laughs> ผลงานชิ้นบัวแดง ระบบน้ำสวนทุเรียนน้อย <laughs> แล้งนิดตายเกือบหมดครับ ก็เลยจัดถังเลย ค่อยๆทำ ครับ วาล์วน้ำเปิดปิดตรงนี้ วาบ ถังอยู่บนเนิน ไม่ต้องง้อปั๊มน้ำครับ ใช้แรงดัน แรงดันจากถัง ก็ดูว่าจะดันได้กี่ต้น <laughs> นี่ครับ เมนยาวๆ ฝั่งถังเลย แต่